สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Thisischak Channel นี่นะครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวรถใหม่ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 พบกับ Majorette ขนมปังฟาร์มเฮ้าส์ นี่ครับ เป็นรถใหม่เดือน 7 ครับ กรกฎาคม 2564 นอกจากชุด premium car ทั้ง 4 แบบนะครับ ก็จะมี อีก 2 แบบครับ ก็คือ รถขนมปังฟาร์มเฮ้าส์ครับ นะครับ มาทั้งหมด 2 แบบ 2 สไตล์นะครับ เป็นรถ ตู้ Volkswagen T1 กับ รถ อันนี้นะครับ รถบรรทุกครับ หัวแมนครับ นะครับ เป็นซีรีส์ฟาร์มเฮ้าส์ครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Simba toy ประเทศไทยจำกัดกับ President Bakery จำกัดมหาชน นะครับ กับซีรีส์ฟาร์มเฮ้าส์ครับ เรามาดูรายละเอียดของแพ็กเกจก่อนนะครับ ครับแพ็กเกจตรงปกครับ ก็จะมีรูปรถ 2 คันครับ มาในโทนขาวแดงครับ Majorette แล้วก็ฟาร์มเฮ้าส์ครับ ด้านข้างครับ ฟาร์มเฮ้าส์แพ็กเกจด้านล่างครับ ก็จะมาสไตล์น่ารักน่ารักครับ สีขาวครับ มาดูด้านหลังครับ นี่ครับ ก็จะมีให้ดูว่ารุ่นนี้มี 2 แบบนะครับ Volkswagen T1 กับ MAN TGS ผลิตครับ BK 070621 เดือนมิถุนาครับ ตอนนี้เดือนกรกฎาครับ ใหม่ๆเลยนะครับ หอมกรุ่นจากเตาครับ ครับ ชื่อสินค้า Majorette รถฟาร์มเฮ้าส์คละแบบ จัดจำหน่ายโดย Simba toy ประเทศไทยจำกัด นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยนะครับ และนี่ครับ แกะออกมาแล้วครับ เรามาดู ที่ T1 ก่อนนะครับ นี่ครับ T1 ก็จะเป็นรถตู้ครับ กระจกใส ด้านหน้ากระจกใสครับ โลโก้และกระจังหน้าครับ สไตล์ Volkswagen T1 ครับ นี่ครับ VW ไฟหน้าเป็นแบบ ดวงกลมพลาสติกใสฝังเข้าไปครับ กันชนหน้าเป็นสีเทาครับ พวงมาลัยซ้ายครับนะครับ ด้านข้างรถครับ ไถๆเลยครับ สีแดงและตัวหนังสือครับ Farmhouse ด้านล่างครับ ค่าสีขาวเล่นเส้นลงไปครับ หอมกลุ่นจากเตาทุกวันครับ เป็นล้อพลาสติกสีดำครับล้อกระทะสไตล์รถตู้ครับ ครับ ด้านท้ายครับน่ขาวสลับแดงครับ และ โลโก้ตัวหนังสือฟาร์มเฮ้าส์ครับ T1 ก็จะเปิดท้ายได้ครับ และตรงนี้จะไม่มีกระจกนะครับ อย่าคิดว่ากระจกหลุดหรือกระจกหายนะครับ นี่ครับ เปิดข้างในครับเบาะเป็นสีครีมครับ เห็นไหมครับ ส่วนอีกด้านนะครับก็จะเขียน Made Fresh Daily ด้านนี้ก็จะบอกว่าหอมกลุ่นจากเตาทุกวัน อันนี้ก็คงจะ สดทุกวันประมาณนี้ครับ สวยงามนะครับ สายตู้ทีหนึ่งก็มีไม้หนึ่งแบบให้ตามแล้วนะครับ และบนหลังคาครับ สีแดงและตัวหนังสือฟาร์มเฮ้าส์ครับ สวยงามครับนี่ครับ ครับเรามาดูอีกคันนะครับ นี่ครับ ดูใต้ท้องรถครับ MAN TGS Majorette BK 070621 สำหรับตัวนี้ VW T1 BK 310521 ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกครับ รถ6ล้อครับ เวลาส่งของตามเซเว่นหรือตาม ห้างครับ ก็จะเห็นคันนี้ก็มีครับไปส่งขนมปังครับ ครับ เป็น6ล้อนะครับ ตามสไตล์ครับ อันนี้ด้านบนเป็นสีขาวครับ ด้านล่างสีแดง ส่วนรถตู้ครับ ด้านบนสีแดง ด้านล่างสีขาวครับ ครับตัวหนังสือครับ ฟาร์มเฮ้าส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน ตรงด้านหน้าครับ มี ตัวหนังสือฟาร์มเฮ้าส์ตรงประตูครับ เปิดประตูไม่ได้นะครับ หัวครับ รุ่นนี้เป็นแมนครับ กระจกใสครับ พวงมาลัยซ้าย ไฟหน้าเป็นแบบแต้มสีเอานะครับ นะครับ ด้านล่างสีดำครับ ครับ ฝั่งนี้ก็ฟาร์มเฮ้าส์ครับ ครับ อีกด้านครับฟาร์มเฮ้าส์ Made Fresh Daily ครับ นะครับ6ล้อครับ ท้ายครับฟาร์มเฮ้าส์ หลังคาก็ฟาร์มเฮ้าส์ครับ สีขาว และ แมนก็จะเปิดท้ายได้นะครับ นี่ครับใส่อะไรดีครับ ขนมปังครับโดรายากิไหมครับ <laughs> ตัวนี้ เปิดได้ไหมฮะด้านข้างเหมือนจะเปิดได้หรือยกออก อ๋อน่าจะยกออกมากกว่าครับน่าจะถอดได้ ถอดได้ครับของใหม่อย่าเพิ่งงัดเลยฮะ <laughs> นี่ฮะ รถฟาร์มเฮ้าส์2แบบ2สไตล์ครับ ราคาคันละ159 บาท ครับและนี่คือมาจอเร็ตรถส่งขนมปังฟาร์มเฮ้าส์ ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ